นี่นะครับ ใกล้ๆเราเพราะนั้น ลำนู้น ลำนู้น
ในอำเภอ
ความจริงแล้ววันนี้ต้องอยู่ที่กรุงเทพ นะครับเพราะไปประชุมโสผมเนี่ยท่านธานีเนี่ยเป็นปราวุโสให้ผม เป็นลมแล้วนึกว่าแกเป็นลมรมน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวานมามอบของจากท่านนายกเหล่ากาชาด
ดีแล้วดีว่านาผาเป็ดด้วย
เป็นตั้งแต่เด็กๆ แต่ถ้าทำตั้งแต่เด็กๆอาจจะแก้เป็นตั้งแต่เกิดเหรอ นี่ทำไรอ่ะแม่นะ นี่นายกเล่ากาชาด
ท่านผู้ว่า
อ๋อมัดอวนเหรอ ก็อย่างไรนะ
ครับ อ้วนจะโยกฟังเถือกฟังซ้ายอยู่
อันนี้เป็นอวนอวนอวนอะไร อวนปลาหมึกอะไรปลาหมึกกับปูเหรอ ตามไปคน
คือไป
อ๋อผ่าเรือ เรือเรือ อะไรก็ขาย
ไหนกิโล
วัดน้ำตาลแล้ว